So whatever you play, pay with Razer Gold.
ดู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 เดี๋ยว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 อู้โอเค และแล้วก็มาจนได้นะครับ เพื่อนๆเห็นขวาบนนั้นไหมที่ขยับอยู่แน่ Lucky Spin นะครับ ปืนคากระบอกใหม่ที่เป็นปืนอัพนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะ ก็คือกระบอกนี้เลยนะครับ Titanium Shark Kar เก้าสิบแปด เค นะครับ ก็เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างสวยสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบอวกาศหรือแบบ retro retro อารมณ์แบบของเล่นกึ่งอวกาศหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย ผมว่าโอเคเลยแหละ แต่ส่วนตัวผมเฉยๆนะ ผมไม่ได้แบบอินกับอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราแต่งเต็มจริงๆ ก็จะอารมณ์เป็นประมาณนี้นะ ถือว่าสวยใช้ได้มากๆเลยนะครับ เพราะมันมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาด้วยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอัพไปอัพมาจะเป็นกระบอกแดงหรือเปล่านะ เพราะเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถือว่าสวยมากมากมากเลยแหละ แต่ก็ไม่อัพอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มสักหน่อยเผื่อได้นะครับ ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ ผมเฉยๆกับกระบอกนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในกระดานนี้เองก็จะมีทางด้านของตัวกระเป๋านะครับ กระเป๋าที่ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียว ใช้ได้เลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามเลเวลเนาะ ตัวกระทะ ตัวปืน ตัวร่มนะครับ สวยดี ตัวชุด ที่น่าจะมาพร้อมกับหัวไหม ไม่มีหัวแฮะ หรือว่าจะต้องแลกเอา ใช่จริงด้วย หัวจะต้องแลกเอานะครับ แต่ชุดก็โอเค แล้วก็มีระเบิดเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโชคร้ายก็สามารถแลกได้ด้วยราคา สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ และสุ่มทีละ สี่ร้อยยี่สิบ โดยประมาณ ไป ออกเลยก็ ก็ดีนะ ผมจะได้จบเลยอ่ะ คือถ้าออกเลยคือจบเลย เฮ้ย คูณสิบมา โอเค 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 แต่ถ้าเกิดแบบ อื้อหือ แต่ถ้าเกิดมันออกเยอะอย่างนี้ ไม่สิ ประเด็นคือถ้าเกิดมันมีแต่เหรียญมา หรือว่าเราจะ เอางี้ดีกว่า ผมจะสุ่มไปจนกว่ามันจะการันตี material หนึ่งชิ้น เพราะผมก็เฉยๆ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกก็ไม่เป็นไร ถ้าออกก็ดีแค่นั้นแหละ สุ่มหนึ่งรอบก่อน โอเค เดี๋ยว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 อู้ โอเค โอเค อันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่เหรียญไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่รอบนี้ แต่ถือว่าคุ้มสำหรับ Material นะครับ หรือก็คือตัวท้ายนะ ใช้ได้ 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 ต่อ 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 โอ้ย เหมือนผมเป็นหวัดนิดหน่อยด้วยนะ แต่ก็ไม่น่าเป็นไร มา มา เหรียญเยอะๆหน่อย เหรียญเยอะๆหน่อย หรือจะเป็นปืนเลย ถ้าเป็นหนึ่งนะ ถ้าเกิดได้ปืนนี้มันจะอยู่หน้าหน้าหรือท้ายๆอะ หน้าหน้าปะ ถ้าเกิดคือปืนคือมันจะออกเลยใช่ไหม เพราะอันนี้คือรูปแบบการสุ่มก็คือเหมือนแบบมันแบ่งเป็นโซนๆ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมั้ง ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเอ็ด เหรียญ โอเค ต่อ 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 เพน เหรียญ โอเค อันนี้เข้าโซนเหรียญแล้ว เหรียญ เหรียญ สามเหรียญ หนึ่งเหรียญ อีกไหม สิบเหรียญไหม สักสิบหนึ่งเออจะเออจะเออเออเออโอเค โอเค โอเค เอ้ยแต่นะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเป็น material มันออกก่อนมา เมื่อกี้ลืมดูเลย จำไม่ได้เหมือนกัน
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com นะครับ
รอบที่ ห้าสิบ นะครับ รอบที่ ห้าสิบ รอบที่ ห้าสิบ อุ้ย เผลอกด skip แต่ก็ไม่ได้อะไรดี นอกจากสิบเหรียญอุ้ย ที่เผลอ ที่เผลอแบบไม่ค่อยเหรียญอะไร <laughs> เฮ้ย เหรียญออกไว เหรียญออกไว ช่องสอง เหรียญมาเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ ขอเหรียญเยอะๆ เยอะๆ เน้นๆ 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 โอ้โห ตัวมาละ โอเค โอเค ตอนนี้เท่ากับว่าเราได้กี่ ร้อยยี่สิบสองละอ่า คือถ้าเกิดจะเอาปืนมัน มันตั้ง สี่ร้อยห้าสิบ ไง มันเยอะมากเลยนะ เพราะอันนี้มันไม่ อย่างที่ว่าคือมันไม่ใช่การันตี สองร้อย ด้วย ก็นั่นแหละ จนกว่าผมจะได้ material หนึ่งชิ้นน่ะ แล้วจากนั้นผมก็ พอแล้วแหละ อย่างที่บอกนะผมเฉยๆกับกระบอกนี้ แล้วประเด็นคือผมมีคาแบบ rare แล้วไง คาก็ซิล่า เอาอะไรไปสู้ อุ้ย แบบ อุ้ย ทีเดียวพอแล้วปะเนี่ย ทีเดียวพอเลยปะเนี่ย โอ้โห พอดีเป๊ะ โอเค ผมน่าจะแลกเป็น material แล้วแหละ ถ้ามาอย่างนี้นะ หรือว่าผมจะไปต่อดี อ่ะยังไม่แลกแล้วกัน ไม่แลกกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆคิดให้ผมแล้วกันฮะ เพราะอย่างที่ผมบอกนะ มันมีของที่กำลังมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วคาก็ซิล่าที่ผมพูดถึงคือกระบอกไหนกันแน่ ทำไมถึงพี่ไม่ยอมอัพสักทีก็นี่กระบอกนี้นะฮะ เป็นกระบอกที่ผมชอบมากมากมากและ rare มากๆอยู่แล้วนะ ผมก็เลยไม่เปลี่ยนกระบอกสักทีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีคามาแล้วหลายกระบอกก็เถอะ จริงๆกระบอกนี้ก็สวยมาก แล้วผมก็อัพด้วยแหละ แต่ผมก็แทบจะไม่ได้แตะเท่าไหร่เลย แต่นั่นแหละนะครับ โดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ผมสุ่มต่อหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับกระบอกนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย้ โอ้เดี๋ยวจะมีสปอยล์อีกเยอะแยะเลยนะ